หมอณัฐนะคะ หมอดูชื่อดังค่ะ ที่เห็นเขาว่ากันว่านะคะ มีค่าดูดวงเนี่ยครั้งละหลายพันบาทนะคะ ได้เคยดูดวงของน้องลิซ่าเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ว่าช่วงนี้ค่ะ เธอนั้นจะเจอนะคะกับมรสุมอย่างหนักค่ะ โดยเฉพาะนะคะในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้อีกด้วยนะคะ เรียกว่าค่ะน้องจะต้องแกร่งเลยทีเดียวนะคะ และก็อาจจะมีแกว่งไปบ้างนะคะ ก็เห็นค่ะเขามาทำนายเอาไว้นะว่านี่ค่ะยังไม่ถึงนะคะครึ่งของความดังนะความปังของน้องลิซ่าที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงสิ้นปีนี้นะคะ ยังมีอะไรดีๆค่ะ รออีกเพียบเลยนะคะแอดค่ะ เห็นเขาทำนายเอาไว้นะ เลยเอามาให้ฟังดูเล่นๆนะคะ ช่วงนี้ค่ะก็รู้นะคะว่าทุกคนก็คงจะเหนื่อยนะ แล้วก็คงจะท้อพอๆกันนะค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องสู้กันต่อไปนะคะ ยืนอยู่เคียงข้างน้องลิซ่ากันนะคะแอดก็เอามาให้ฟังแล้วกันค่ะ ลองไปฟังนะที่หมอณัฐเขาพูดถึงนะคะ ว่าพูดว่ายังไงบ้างนะคะ ก็เอามาฝากกันค่ะ
ถ้ามองว่าเดือนนี้น้องจริงพื้นดวง ผมเคยพยากรณ์ไว้ว่าแกร่งถึงแกร่งมากด้วยนะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะ แต่ว่ามันก็มีแกว่งนะครับ ช่วงนี้พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ถ้าจะเริ่มคลี่คลายนะครับ ก็คือช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ เดี๋ยวพอเข้าช่วงธันวามกรานะครับ มีชื่อเสียงปี๊ดเลยนะครับนะงานเข้างานเยอะแล้วก็อาจจะได้ ก็เรียกว่าสปอนเซอร์ใหม่ๆหรือว่าจะได้รางวัลนะครับ ยกตัวอย่างนะ ช่วงต้นปีอะไรประมาณนี้ครับ ช่วง เดือนสักมกราคมกุมภามีนาประมาณนี้ช่วงต้นปีนะครับงานเยอะงานอะไรที่ต้องออกงานต่างประเทศเดี๋ยวจะมานะครับไม่ต้องกลัวครับยังไงเดี๋ยวก็จะมีงานเกี่ยวกับต่างประเทศเข้ามาได้อีกนะแล้วก็มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็มีเรื่องของคนสนับสนุนนะครับมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับนี่ผมเห็นว่าวาสนาของน้องนะครับเอาจริงๆยัง ไปได้อีกเยอะนะครับยังไม่ได้ไกลมากๆนะครับไม่ บางคนบอกมันสุดทางหรือยังนะครับโอ้ไม่สุดทางนะครับผมว่ายังไม่ถึงครึ่งเลยนะฮะ ไปได้เยอะไปได้ไกลนะครับยังไงนี่คือศิลปินเรียกว่าระดับโลกนะครับยังไงก็ไปได้นี่ยังเรียกว่าเป็นช่วงปีนี้นะต้องมองนะครับมันคล้ายๆกับช่วงเริ่มต้นนะครับผมยังมองว่าเริ่มสตาร์ทนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีอุปสรรคมีปัญหาต่างๆนานาที่ต้องพบเจอนะครับมันเรียกว่าอุปสรรคมันทำให้แกร่งขึ้นนะครับเดี๋ยวน้องจะแกร่งขึ้นนะเพียงแต่ว่าช่วงนี้ถ้าแนะนำนะครับใครที่ฟังอยู่เนาะก็อยากให้ส่งจิตส่งใจหรือไม่ก็เรียกว่าเติมกำลังใจนะครับ ให้การสนับสนุนเต็มที่ในช่วงเดือนตุลาแบบนี้นะครับเยอะหน่อยนะครับผมมองว่าน้องก็แกว่งๆเหมือนกันนะใจหายหรือไม่ก็เรียกว่ามีความกังวลนะครับพอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะว่ากลุ่มดาวมันกระจุกกันขนาดนี้นะครับความคิดความเครียดความกังวลนะครับมันเห็นชัดเจนมากว่าค่อนข้างวิตกบ้างนะครับแต่ว่าถ้าดูในดวงเราดูอนาคตนะครับเราไม่ดูปัจจุบัน
ก็เอาเป็นว่านะคะเอามาให้ฟังคร่าวๆค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ น้องนั้นยังจะเจอมรสุมอยู่นะคะยังไงค่ะ เราก็จับมือกันให้แน่นเอาไว้แล้วกันนะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า